โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสายซิ่งทั่วประเทศนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องโก๋นิว พาซิ่งนะครับผม วันนี้ก็เอาเวฟ125บังลมนะครับมานะครับ มาขี่ให้ดูนะทุกคน ก็คันนี้นะครับเพิ่งได้มาใหม่นะทุกคน ก็เดี๋ยวมีราคาให้ด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับผม เวฟ125บังลมนะครับไม้ส้มนะครับ เป็นตัวคาบูนะครับผม เครื่องนี่บอกแรงๆเลยนะครับบอกเลยนะ ลูก57ชัก5นะครับผมคาบูเอ็นโปนะ ทำมาเต็มแล้วนะครับคันนี้ จมไม้แน่นอนนะครับไม่ต้องหมอบก็จมนะ นั่งขับจมเลยนะครับผมจมไม้เลย เดี๋ยวเราลองไปขี่ดูนะว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่านะสำหรับเวฟ125บังลมลูก57ชัก5นะครับผม เสียงก็ลั่นๆนะครับทุกคน โอเคนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโกนิว พาซิ่งด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลองกันดู นั่งขับเมื่อกี้ได้140นะ มันวิ่งต้านลมด้วยนะทุกคน ลมมัน วิ่งต้านลมนะครับมันเลยไม่ไหลนะครับผม ว่าลมมันมาทางนี้นะครับ ลมค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน เดี๋ยวนะกล้องมัน เนี่ยเราวิ่งต้านลมนะเดี๋ยวเราจะวิ่ง ให้ลมมันดันนะอันนี้ต้านลมมันก็จะ เอา มันต้านลมมันวิ่งไม่ค่อยไหลนะมันลมมันต้านนะครับผม ลอยๆแล้วก็ สับโดดนะครับ ลมแรงมากนะทุกคน ลมโคตรแรง รถวิ่งไม่ออก ต้องวิ่ง ให้ลมมันดันนะครับ วิ่งต้านลมไม่ได้นะครับผมรถไม่ไหลอ่ะ โดดนะทุกคนสับโดดสับโดดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวให้ดู สภาพรถนะ ถอนเกียร์เนี่ยดับตลอดเลย ทุกคนดูนะสภาพรถนะครับเนี่ย นะครับผม จานหน้าสวิตช์นะครับปั๊มด้วงนะครับสายเบรกสวิตช์นะครับผม ล้ออาร์กอนนะครับผม ดู สภาพนะครับ บอกเลยแจ่มๆนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับผม น็อตเลดทั้งคันนะครับผมดู นะครับ เนี่ย ท่อโอราชบุรีนะครับโอราชบุรีนะนี่โช้คหลังไวเอสแท้นะครับผม พักเท้าเจาะเรียบร้อยนะครับผมมิลลิ่งเจาะนะครับผม ดู นะครับดุมหลัง นะครับเจาะนะครับผม ดูนะครับสภาพ ดู ก็คือสภาพตลอเลยนะทุกคนมีครบนะครับบางทรงบางโซ่นะครับผมดู นี่นะครับ ดูนะ ขาตั้งเลดนะครับผม ดูน็อตลงน็อตเลดเจ็บทุกจุดนะครับ สภาพเนียนๆระบบไฟติดหมดนะครับผม เนี่ยดูนะครับไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ ดูนะครับ57ชัก5นะครับผมบอกเลยโดดๆแรงๆนะครับผมคันนี้ นะครับผมนี่ ดูดุมหน้านะครับดุมหน้ากึ่งสวยมากเลยนะดู ดุมหน้าสวยนะครับผม นะครับ57ชัก5นะครับ หมกครับผมไม่มีประเก็นนะครับคันนี้หมก เต็มระบบนะครับผม ดูนะครับเป็นไงครับทุกคนสวยไหม นะครับ ตรงปกไม่ตกไม่จกตานะครับผมสวยจริงครับคันนี้ นะครับใครได้ไปคุ้มๆนะครับผม เอกสารครบนะครับขาย 35,500 บาทนะครับผม มีบริการส่งนะครับผมเก็บปลายทางได้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็จัดมาเลยนะครับผมทักเฟซ มาได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปแว้นกันต่อนะ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแบบ แน่นๆเนียนๆนะครับไม่มีดังเลยนะครับผม เครื่องแบบเนียนๆเลยนะครับผมเนียบมากนะ แทบจะไม่มีดังกิ๊กกิ๊กกักๆเลยนะ ว่าวว่าวว่าวนะสับเกียร์ว่าว ท่อพาหมก เสียงแบบเพราะๆเลยพาหมกอะ ติดรถนะติดรถก่อนนะ ขี่นกมาทุกคน เครื่องแรงๆนะบอกเลยนะ จบ บอกเลยว่าขี่มันๆน่ะ ดูเสียงดูฟังเสียง เสียงท่อเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ท่อพาหมกเสียงแบบ เพราะๆอ่ะทุกคน เนี่ยดู ระบบไฟติดหมดนะไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวติดหมด ไมค์ขึ้นแต่ติดนะครับ บอกเลยนะได้ไปคุ้มแน่นอนนะคันนี้นะ เครื่องแรงๆอ่ะแล้วก็รถสวยๆด้วยนะสภาพสวยมากเลยนะรถนะ ดูเสียงเบิ้ลดู เบิ้ลแบบ รอบจัดๆอ่ะชักห้า โอเคนะครับทุกคนนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็นะครับ นะครับกดลิงก์นะครับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ Facebook ไว้ให้นะครับผม นะครับ 35,500 บาทนะครับเอกสารครบนะครับผม57ชัก5นะครับแรงๆนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโก๋นิว พาซิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน ว่านะครับจะเอารถอะไรมาให้ดูนะทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ